โอ้โห เปิดมาถึงเจอช็อตเด็ดเลยน้ำฝนสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มาแล้ว อ๋อมีข้างล่างด้วย ไม่เห็น สวัสดีครับ ปักหลัก_channel นะครับ ปักหลัก_channel คลิปนี้นะมาอยู่กันที่ อ่าลานอเนกประสงค์นะตลาดนัดลานอเนกประสงค์นี่นะให้ดูด้านหลัง นะครับ นี่เลยเป็นลานกว้างๆเลยนะ ที่จอดรถ สะดวกสะดวกสบายนะครับ ถ้ามาตรงนี้แล้วนะ ทุกคนน่าจะทราบแล้วว่าผมมาร้านไหนนะครับ ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ ร้านใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ว่าวันนี้จะมียำอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ ไปเลยครับ บรรยากาศลูกค้ามาคอยยำนะ โหวันนี้แต่งตัวสวยงามเลยนี่นะครับ อืม
เรามาแน่นอนแต่ถ้า เราไม่มา
โอ้โห เปิดมาถึงเจอ ช็อตเด็ดเลยน้ำ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนสวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
มาแล้ว วันนี้เป็นวันแรกของปีเลยใช่ไหม
วันแรกของปีค่ะ
นะครับ โอ้โห เปิดมา
เปิดเปิดยกรถไปเทปแรก เออวันแรกเลย เปิดช็อตแรกเลย สิบเก้ากล่องอ๋อ
สิบเก้ากล่อง โอ้โห
ไปเลย
อันนี้พี่มาไม่ทันใช่ไหม
ลมออกหูเลย แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อื้อหือนี่นะแบบ
เอาไปแล้วเหรอ
พี่ฝนจ๋าเขาจะเพิ่มไข่ตอนนี้ไข่อะไรเหลือเพิ่มได้
หมด
ไม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่พอลูก ใช่ สวัสดีค่ะ โบกับแมงโบกับแมงดาก็จะหมดแล้ว
นี่วันนี้มา
ตอนนี้นายกรถก็พิเศษตัวที่มีอัดเข้าไปเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็คือยกรถพิเศษอัดเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ตรงนั้นมันหยิบยากไง
อืม อ๋อมีข้างล่างด้วย <laughs> ไม่เห็นนะ
มีค่ะ
<laughs> อือหือ
อ้าวเขาไม่ให้บัตรไอ้นี่มาเหรอ ให้มาแต่ว่า
นี่ไปแล้วนะ
มีแซลมอนกับกุ้งดอง
อ่าสำหรับลูกค้าที่มา
ตอนนี้ทำเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ
มาร้าน อ่าน้องฝนนะสวยแซ่บซิ่งนะครับก็เว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าเขาก็นั่งกันห่างๆเลยแล้วก็
รอเรียกรอไอ้นี่จะอยู่บริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ
นี่ อันนี้เป็น อันนี้คือกั้นกั้นอาณาเขตนะครับไม่ให้เข้าเข้ามาใกล้กันเกินไปนะครับ
พี่สักครู่นะคะ กั้นค่ะ มาอ่ะรออันนี้รอน้ำยำจากพี่ฝนเนาะ
ก็คือเว้นระยะห่างในช่วงนี้นะครับ
มีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
เออ
อ๋อมีเครื่องวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามา
มีไข่หนึ่งกล่องเนาะ
ที่ร้านด้วยนะครับ
ห้าห้าไข่ไปหมดแล้วหนู
ไม่ไปแล้วใช่ไหม
แซลมอนหนึ่งกุ้งดองหนึ่ง
อ่ะ สองไข่มันสองกล่องนะ
โอ้โหอันนี้อันนี้
มีสองไข่
ดูเม็ดกล่องนี้ชุดนี้ นะครับ
ไม่รู้ของใครบ้าง
ไม่รู้ของใครมั่ง
ของผมในเนี้ยหนึ่งในนี้แหละ
<laughs>
ผมผมรอมาชั่วโมงกว่าแล้ว
อ๋อเรามาชั่วโมงกว่าแล้วนะ
กลับมาที่ร้านไม่ทัน
นี่นะครับเอาว่าพี่ขอดูหน่อย นี่เลย
มาแล้วไง
นี่นะแบบเต็มๆนะครับ โอ้มีนี่ด้วยอืม
ไปทำไม
เจ็ดสิบสี่อยู่ไหมคะ
ไปหั่น
ครับ
สี่อยู่ไหมคะ
โอ้ตอนนี้มาเจ็ดสิบสี่แล้ว
ทำไม โทรเลยลูกไข่ปูหมด แซลมอน มาหลังปีใหม่ไหมคะไม่ได้เจอศึกแค่ลูกค้าหนักนะคะ
ครับ
ราคาต้นทุนก็สูงขึ้นไหมคะ
เพิ่มด้วย
ใช่แต่เราก็
เอาของของทะเลก็ขึ้นเนาะ
ขึ้นค่ะขึ้นมากๆเลย
ครับ
เจ็ดสิบสามค่ะรอชมบริเวณตรงนี้นะจ๊ะรอน้ำยำค่ะ
แซลมอนสอง แซลมอนกุ้งหนึ่ง บินเมื่อกี้เนี่ยแซลมอนสองแซลมอนกุ้งหนึ่ง
ไข่ปูหมดค่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เบอร์ที่เท่าไหร่
อันนี้มีปูม้ากับแซลมอน
ไข่ปลาไข่แมงดาไข่ปลาหมึกไข่แดงเค็มค่ะแต่ว่าไข่ปูเราหมด
เจ็ดสิบห้าค่ะ
นี่ครับเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
ค่ะเป็นปลาหมึกนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
วัดเบรกบอกว่าอย่าถึงร้อยฉันอุตส่าห์ฉันเบรกตั้งแต่เก้าสิบ
เนี่ยก็อยู่ก็เว้นระยะห่างกันนะครับระหว่างรอยำนะครับ
เอาจนได้
อ่าน้องฝนย้ายย้ายมา
จ๋าเขาเปลี่ยนเป็นไข่ปลาหมึกแทน
อยู่ที่
เป็นไข่หมึกกับไข่อะไร
อ่าลานอเนกประสงค์นะครับเทศบาล
ไข่หมึกกับไข่ปลาค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นไข่ปลาไข่แมงดา
บางทรายนะครับหรือเรียกได้ว่าตลาดนัดเทศบาลบางทรายนะครับ
ปลาแมงดา
ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะครับไม่ได้อยู่บนสะพานแล้วนะถ้าไปบนสะพานไม่เจอแล้วนะครับ
หก ก็คือหมดหมดหมดเหมือนกัน
ปลาแมงดาแล้วก็ปลาปลาหมึก
อันนี้แมงดา
ปลาแมงดา
อันนี้ปลาหมึก
พี่ฝนบินเจ็ดสิบเก้ามีปูม้าหนึ่งเนาะ
จ้า
ใส่แล้วนะ
เจ็ดสิบสามจ้ะ
นี่ไงเสียงสาม
ไม่เราไปตามคิวนี่เจ็ดสิบเอ็ดอยู่นี่
ปูม้าเจ็ดเก้าอยู่นี่นะ
จอลูก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตามคิวหนู อันนี้
แซลมอนสองปูม้าหนึ่งห้าไข่โอเคนะรอ
อันเนี้ย เดี๋ยวอันนี้รอน้ำ อันนี้รอเรียกตามคิว
แซลบิน
บินตั้งแต่
อันนี้พี่น้ำ
อันนี้จะเอาถ้วยเล็ก
เจ็ดสิบห้ารอเรียกตามคิวสองไข่ใช่ปะ
ใช่จ้ะ
เค
ไม่ใช่สามเป็นสองไข่โอเคเหมือนเดิมใช่ปะ
เป็นสองไข่อยู่แล้วใช่แต่ว่าไข่ปูหมดก็เลยเขาก็เลยเปลี่ยน
อ๋อโอเครู้ละ อ่ะ
มาอีกแล้วยกรถนะครับ
เจ็ดสิบสี่
เมนูฮอตข้ามปีนะครับ เมนูนี้
แซลมอนสามบวกสอง
เมื่อกี้จัดไป
ขอปากกาอะไรให้พี่เขาก็ได้
อ่าเจ็ดชุด นะครับ เรามาดูว่าอันนี้จะอีกกี่ชุดนะ
ตาม
เมื่อกี้เล่นไปเต็มๆไปแล้วนะเจ็ดชุดนะครับ
อ่าได้ครับอะไร
เมื่อกี้เห็นน้องฝนบอก
เจ็ดของพี่เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมอย่างเดียวครับผมสี่ร้อยค่ะ
มาผมมาไม่ทันเจอสิบเก้าชุดรวด
เปิดบิลวันนี้สิบเก้า
เขียนให้หลังเจ็ดสิบเจ็ด
เปิดบิลเลยนะ
สิบเก้ากล่องเลยค่ะ
นะครับ
บิลแรกห้าบิลที่สองเจ็ด
เจ็ดสิบหกค่ะ
บิลแรกห้าบิลที่สองเจ็ดเลยโอ้โห
จำได้เลย
ครับผม
<laughs>
ของพี่เราก็ติ๊กว่าจ่ายแล้วให้ด้วย
เอนะ
อ่ะอันนี้เจ็ดสิบหกอยู่บนนี้นะ อันนี้ของพี่เขา
เปิดร้าน
อันนี้ของเขาก็สองไข่ใช่ปะเรียวเซียวปลาหมึกเนาะ
บินหนักนะครับ
เนื้อเซลปลาหมึก
ปลาหมึกแล้ว
ตอนนี้
เรียวเซียวกับแมงดา
ก็ เรียวเซียว กับแมงดา
มาอีกแล้วนะ ต้นคลิปเราเจอไปเจ็ดอันนี้มาอีกหก
อันนั้นเจ็ดสิบสี่หนู
หกเป็นสิบสาม นะ
อันนี้ก็ตามนี้เลยนะบวกบวกแซลมอนไป
นี่นะกำลังกำลังเคลียร์ออเดอร์ให้ลูกค้านะ
บวกกุ้งไปห้าสิบ
นี่ลูกค้าที่มาสั่งกันไว้แล้วก็
แล้วก็แซลมอนล้วนอ่ะสอง
เดี๋ยวทางร้านเนี่ยเขาก็จะโทรตามเมื่อถึงคิวท่านแล้วนะครับ
ก็แซลมอนบวกกุ้งหนึ่ง แล้วก็สองไข่สองชุดเหมือนเดิม
อ่าไม่ต้องคอยที่ร้านก็ได้นะครับ
อันนี้คืออันไหนอ่ะพี่อันนี้ไปกับใคร ปูปลา เจ็ดสิบแปดยกรถห้าไข่แซลมอนเจ็ดแปดค่ะ เจ็ดสิบแปดค่ะรอตรงนี้ได้เลยค่ะพี่รอน้ำยำสักครู่จ้า
โอ้โห <laughs>
เจ็ดเก้าค่ะเจ็ดสิบเก้าครับโอเครอตรงนั้นได้เลยค่ะรอน้ำยำสักครู่จ้า เจ็ดสิบสี่ไปใส่กับน้ำยำ ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยไอที่มัดแล้วเนี่ยอันนี้ขาดแซลมอนอันนี้ขาดน้ำยำ
อันนี้แซลมอนหนึ่ง
ไม่ไม่ทันพี่บอกเลยพี่ได้ของที่มัดก่อนเดี๋ยวหาย
ฮัลโหลค่ เออหมดแล้วค่ะตอนนี้ จ้า ลูกค้าเหนียว ลูกค้าเหนียวใส่ เหนียว
อ่ะค่ะแซลมอน แต่พี่เกียรยกรถเซตนี้พี่จะทำน้ำแล้ว
แซลมอนคือถุงนี้ใช่ไหม
อืมนะครับ ดูโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับ จัดเต็มจัดหนักนะ มาแล้วนี่นะปูฉ่ำๆเลยนะ
หอยบ้านด้วยค่ะ
หอยหอยบ้านด้วยนะครับ คือคือยังไงมันแตกต่างกัน
หอยบ้านก็คือหอยทะเลบ้านเราเนี่ย
อ๋อหอยทะเลบ้านเรานะ
ใช่มันจะมีหอยใต้
อ๋ออันนี้ก็คือหอยชลบุรี
หอยใต้หอยบ้านใช่หอยอันนี้ของชลบุรี
ครับ นี่นะ
ถ้าหอยใต้มันจะเรียวๆแหลมๆเรียวๆออกข้างๆ
อ๋อเรียวเรียวเรียว เรียวเรียวแหลมๆนะ
ใช่ หอยบ้านเนื้อมันจะกรอบหวานราคาก็สูงกว่าด้วยทั้งๆที่อยู่บ้านเรานะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าที่นี่จะแพงกว่าใช่ไหม
แพงกว่า
นี่นะนี่หอยชลบุรีนะครับ
รอน้ำยำสักครู่ครับ
ไม่ได้ร้องเพลงเปิดคลิปเลยนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยว
เอ๊ะหนูหนูเคยร้องเพลงเปิดคลิปให้พี่สัก อี พี ยัง
อ่าเคยเคยแล้วเคยแล้ว
เคยแล้วเนาะมี
ครับ
เอฟ ซี ร้องได้นะ
มามาท่อนหนึ่ง
มีมีมีคนร้องได้
เดี๋ยว เดี๋ยววันเสาร์พี่จะมารอตอนเปิดร้านขอเดี๋ยวขอจัดเต็มเลย
ได้เลยได้เลย เขินเขินเวลามีคนร้อง
ต้องการ
เขินเขิน
ได้
แดนเซอร์ไหมคะ
<laughs> ไอ้มีแดนเซอร์ด้วย
แดนเซอร์นี่ค่ะ
<laughs> พี่อยากได้ชุดนี้น่ะชุดที่เราคุยกันอ่ะ
ให้หนูตัดก่อน
<laughs>
ไม่เป็นไรชุดมันสามารถใส่ได้เลย
อ๋อใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่อยเอาเข็มกลัดกลัดเป็นชุดกลับบ้าน ดี ไอ วาย
อ่าเสาร์นี้เสาร์นี้ไหม
ใจเย็นๆก็
<laughs>
เหลื่อมมากๆเลย
นี่นะครับโอ้โหนี่ ให้ดูกว้างๆนะครับ อือหือ ปัจจุบันนี้รูปน้องฝนเต็มโทรศัพท์ผมแล้ว
อะไรนะคะ
<laughs> รูปรูปน้องฝนเต็มเครื่องผมแล้ว <laughs> ครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่แต่กับน้องฝนนะ
เต็มเครื่องนะ ก็ได้ รูปกับพี่นะ
<laughs>
เห็นไหมคะ พอไข่อย่างอื่นมันบางๆเราก็จะชดเชยอีกอย่างหนึ่งเข้าไป
แล้วก็จะ ชดเชยเพิ่มอย่างอื่นให้นะ
ใช่
อืม
ปกติเท่าไหร่ห้าสิบคิว เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้วันนี้เท่าไหร่
เพิ่มมาเป็นร้อย
หนึ่งร้อยแล้วนะครับ
ตอนช่วงสิ้นปีฟาดไปร้อยสาม
ฟาดไปร้อยสาม
ก่อนปีใหม่เบ็ดเสร็จอยู่ที่หนึ่งร้อยห้า
เอ้ยวัดไปเอาไข่หมึกมาเติมเลย
ไข่
เร็วๆ ไม่มีหมดแค่นี้นะ เอามาเลยงัดออกมาเลย
นี่แอบแอบไปเห็นรถมาแล้วนะ <laughs>
ใช้ไปก่อนที่ยังไม่แต่งยังไม่อะไรหรอก
อ๋อยังยังไม่ได้แต่งเลยนะ
ยังค่ะ
นะครับ อันนี้เกินเกินไว้นะแอบเห็นรถมาแล้วนะ เตรียมมาอลังการกันได้เลยนะครับ
จะทำเป็นเวที
ทำเป็นเวที
แล้วก็ทำเป็นศูนย์รับวัคซีน
<laughs> ถ้าถ้าเอามาเป็นเวทีพี่จองหน้าเวทีนะ <laughs>
ยกโต ไม่มีแล้วกล่องก็หมด
นี่นะครับ
ไม่ต้องถาม
มันเป็นออเดอร์ที่เสร็จแล้วนะครับ อืม เต็ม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 เลยนะ
อันนี้อะไรคือปลา หนึ่ง
ชดเชยกับไข่ที่หายไป
ชดเชยกับไข่ที่หายไป
ไม่หายแล้วค่ะ แต่มันน้อย
มันน้อยนะ ก็คือจะใส่ให้ให้ครบทุกกล่องนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมันปริมาณมันน้อยลงก็เพิ่มอย่างอื่นให้นะครับ
ลูกค้าน่ารัก
นะครับ คอยนานก็ไม่บ่นด้วยนะ
<laughs>
เขาบอกว่ามายืนดูน้องฝนเนี่ยเพลินนะครับ
อีกหน่อยแล้วเพลงออกก็จะได้ให้ร้องเพลงกันให้ฟัง
<laughs>
ขอหน่อย ขอหน่อย ขอสักคลิปหน่อย
ขอขอห้าไข่แม่แมงดากล่อง
นี่นะ
ถ้าไข่ไม่ดาว ขอบคุณลูกค้านะคะป้าแมงดาหมด
ถ้าไข่ไม่แมงดาหมดพอดีนะ
รอน้ำยำนะคะ ลูกค้าถึงขั้นจะมองแบบตาปิดๆก็เหอะแต่เรายังไม่สามารถบอกได้เพราะว่ายังไม่ได้ทำ
ลูกค้าก็ต้องยืนมองไปก่อนนะ
มีห้าไข่หนึ่งห้าไข่สอง
ถึงจะเห็นคิวตัวเองแล้วก็ต้องยืนมอง
ห้าไข่สอง
ห้าไข่สอง
ต่อไป
ยังไม่
ไข่
หนูยังให้ไม่ได้
ไป
ฝาวัดเอาไว้เสี่ยงเลยใช่ไหมพี่พี่เอ้ยพี่
ขึ้นห้าไข่ เสี่ยง
แป๊บหนึ่งนะ ขอขอน้ำ
สุด ชุดเต็มชุดเต็ม
ไปนะรอดูรอดูนะ
แกงดีดี แต่เราใช่มันภาพมันแตกภาพมันเบลอ
อืมอันนี้ปลาร้านัวๆเลยนะครับ
มันพุทธหน่อย ก็อย่างนี้ ลูกไอ้กูยิ่งแกง
ใช่พี่ลอง เออตอนนี้
ไม่มีพริกไหมลูก
มีอะไรนะ
พริก
พริกมีมีพี่นั่นแหละ
มีทิชชู่ไหมกล่อง
อันนี้สอง
ใช่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
เก้าเนาะเหลือเดียวเหรอ
ดิบคือไม่มีแล้วค่ะเหลือแต่ยำน้ำแข็งกับน้ำเปล่าแล้วค่ะ
เหลือแต่ยำเลยนะ
ยำน้ำแข็ง
ยำน้ำแข็งกับน้ำเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> กี่กี่ลังนะวันนี้
สิบสอง
สิบสองลังนะครับ
อันนี้ของอันไหนหนูอันแรกอันแรกๆเลย
ขาดปลาไม่ปลาร้าอันแรกเลยอ่ะ
อ๋อ
มีปลาร้าไหมยังเรียงไม่ได้อยู่ดี
อ่ะอ่าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามมา
ขาดไม่ปลาร้าเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามขาดไม่ปลาร้า
อ่ะปลาร้ามีหนึ่งใช่ปะ
นี่นี่อันนี้มา เจ็ดสิบเจ็ดขาดปลาร้า
อันไหนอะ เอาไป เอาเอาไปตามบินเลยหนูเขาทำมาแหละ
เจ็ดสิบสามขาดไม่ปลาร้า
ปลาร้าได้แล้วเหรอ
ปลาร้าได้แล้ว
โอเค อ่ะหนู
อันนี้มาอันนี้
อ่ะอันนี้
อันนี้หก
ปลาร้าปลาร้าโอเครอเรียก
แต่ยังเรียงไม่ได้
อ่าเจ็ดสิบสี่ใส่ถุงเจ็ดสิบสี่ถุงเองพี่ เจ็ดสิบสี่อุ้ยไม่ปลาร้าหมดเลยอ่ะ พี่ตองยกรถหนึ่งห้าไข่หนึ่งปลาร้าครับ
อืม
ยกรถหนึ่ง ห้าไข่ถุงเหลือแซลมอนไม่ปลาร้าอย่างเดียวนะคิวที่เจ็ดสิบแปด
โอ้ย
พี่ตองเอ่อยกรถสี่กล่องค่ะ
เออ
ตกใจตกใจ
ได้ยินแต่เสียงมันอยู่คนเดียวนะให้มันพูดก็เลยปล่อยให้มันพูด
ทำไม
ไม่เหนื่อย
ยกรถหนึ่งห้าไข่หนึ่งแซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่งปลาร้าทั้งหมด แซลมอนหนึ่งแล้วก็ปูม้าหนึ่ง
ตอนนี้หมดแล้วแต่ออเดอร์ยังลูกค้ายังโทรเข้ามาอีกนะ
นี่ธรรมดา ธรรมดา เป็นทำ
มีไม่ลาป่ะพี่ที่เป็น
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะลูกค้า คิวเต็มแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเรียบร้
ไม่ลาไม่ลายกหนึ่ง
อืม
แล้วเป็นเล็กๆก่อน
อ๋อครับขอบคุณครับ <laughs>
เพิ่มแสงนะ
นี่นะครับอืม นี่ลูกค้าน่ารักนะเพิ่มแสงให้ผมด้วยนะครับ อืม โอเคขอบคุณครับ <laughs>
ค่ะตรงนี้มีไม่ผัดไม่ปลาร้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากไปบอกเขา ไปแท็กคอนแท็กจะก็ว่า
ไม่ก็